สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องก็พาทุกคนนะคะมาชม Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล Plus เกียร์ธรรมดา สี่ ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรกันเลยนะคะ มาชมนะคะว่าคันนี้น้องแต่งอะไรบ้างให้คุณลูกค้านะคะ แล้วก็อัปเกรดส่วนตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชุดแต่งนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์แบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าเองนะคะ มาพร้อมกับไฟสีส้มตรงนี้นะคะ รวมมาถึงชายกันชนนะคะ ตัวนี้เราจะทำเหมือนเจ้าตัวแรปเตอร์เลยนะคะทำเป็นสีดำด้านนะคะ เรามาดูค่ะสำหรับตัวที่น้องเปลี่ยนไปให้คุณลูกค้านะคะ ซึ่งจะเป็นไฟด้านหน้าค่ะ ตัวนี้เปลี่ยนให้คุณลูกค้านะคะ เพราะว่าปกติเองแล้วนะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ จะเป็นไฟแบบไฮโดรเจนนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้ค่ะน้องเพิ่มเติมมานะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ติดให้กับคุณลูกค้านะคะ เพราะว่ารุ่น เอ็กซ์ แอล Plus แล้วจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะ เรามาชมด้านข้างค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้ขนาด สี่ นิ้วนะคะ แบบเรียบนะคะ แม็กยางค่ะตัวนี้ค่ะ น้องเปลี่ยนให้นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ สีดำเงาแล้วก็ตัดด้วยสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ใส่เป็นยางของ All Terrain นะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้า ทับหกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ ในส่วนตัวสติกเกอร์ค่ะ ลูกค้าเลือกมานะคะ เป็นรูปเสือแบบนี้เลยนะคะ น้องก็ใส่เบ้ารองกันรอยให้คุณลูกค้าด้วย คิ้วกันสาดเพิ่มเติมค่ะ ที่ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ สำหรับในส่วนของ roll bar ค่ะ ตัวนี้ติดเป็นของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ด้านบนค่ะ ด้านท้ายนะคะ อัปเกรดนะคะสำหรับไฟท้ายนะคะ แบบไฟท้าย Full Option แอล อี ดี เลยนะคะ แล้วก็ความสไตล์อเมริกันนะคะ น้องก็ครอบฝาท้ายไปให้คุณลูกค้านะคะ ด้วยสีดำตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ Ranger ค่ะ เราอยากทำให้ดูมีมิติดูเล่นสีขึ้นนะคะ น้องก็ติดสติกเกอร์สีเทาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ น้องก็แถมกล้องหน้ากล้องหลังให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในนะคะว่าเปลี่ยนแปลงจากตัวเดิมไหม อ่ะเรามาชมกันค่ะ นี่เลยนะคะ ความเปลี่ยนแปลงนะคะ จะเป็นเบาะหนังค่ะน้องเปลี่ยนเบาะหนังให้คุณลูกค้านะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีแดงนะคะ ให้ความสปอร์ตภายในตัวรถของเรานะคะ อ่าประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ สามารถโทรมาปรึกษาสอบถามข้อมูลกับน้องได้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้องจะเอารุ่นไหนชุดแต่งแบบไหนมารีวิวกดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ